เจ้าน่ะได้เกิดมาเพื่อองค์ชายวินเซนต์ ดังนั้น
ในเมื่อรับกันไม่ได้ก็ต้องกำจัด
การยอมตายก็ถือเป็นเรื่องปกติ จริงไหม เลเนอร์ องค์ชายวินเซนต์ที่อยู่อุตส่าห์ลำบากมาหาลูกชายของพวกเรา ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ทางเรารู้สึกตื้นตันเหลือเกินค่ะ ที่ทรงเป็นกังวลกับขุนนางชั้นล่างอย่างตระกูลเราขนาดนี้
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ ว่าแต่อาการของเลเนอร์ล่ะ อยู่ในห้องของตัวเองครับ แต่ว่ายัง
วิน มาอีกแล้วเหรอ
รับเคราะห์แทนข้าก็เลยกลายเป็นหญิงไป
เฮ้ยพอแล้ว คิดมากอะไรขนาดนั้น ความผิดของวินที่ไหนกันล่ะ
ประเทศสกายวอร์ด ทวีปแห่งนี้อยู่ภายใต้สงครามมาโดยตลอดจนกระทั่งรวบรวมเป็นหนึ่งโดยพ่อของวิน บุตรชายวีรบุรุษคนดังกล่าว องค์ชายระดับที่หนึ่งคือ วินเซนต์สกายวอร์ด แล้วผมก็คือผู้ติดตามของวิน หรือก็คือราชบริวารที่เป็นเพื่อนสมัยเด็ก วินเป็นองค์ชายซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของอาณาจักร นอกจากจะเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิดจะทำอะไรก็สมบูรณ์แบบไปหมด ไม่ว่าจะเป็นบุญบู๊หรืองานสังคม <laughs> นี่ผมเอง มีพร้อมทุกอย่างทั้งทรัพย์สินชื่อเสียง และรูปโฉมวินถึงได้เนื้อหอมอย่างเหลือเชื่อ วินมักจะอยู่ท่ามกลางฝูงชน
องค์ชาย
องค์ชาย องค์ชาย
ได้โปรดเต้นรำกับฉันด้วยเถอะนะคะ ฉันอุตส่าห์รักองค์ชายขนาดนี้มาตลอดแท้ๆ และทำไมกันคะ คาดไม่ถึงว่าเพราะช่วยวินจากการถูกทำร้ายแล้วจะต้องโดนคำสาปให้กลายเป็นผู้หญิงซะงั้นล่ะ
วันนี้ไปพานักบวชที่เขาว่าเป็นมือหนึ่งของทวีปนี้มา คราวนี้แหละจะต้องได้เรื่องอย่างแน่นอน
เฮ้ย ยังจะไปหามาอีกเหรอ ก็รู้สึกซาบซึ้งอยู่หรอก แต่วินไม่ต้องรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบขนาดนั้นก็ได้
เอานี่ดอกไม้เยี่ยมไข้
ไม่สิ คือ ขอบใจนะ <laughs> จะว่าไปวินก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
วิทยานิพนธ์รอบนี้ยิ่งกว่าไรที่ติเสียอีก ยังไงถ้าได้พูดคุยกันต่อก็คงจะดีนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
จัดงานเลี้ยงน้ำชากันเถอะ เพิ่งได้ใบชาดีมาด้วยสิคะ
การมายืนขวางหน้าวินเนี่ย มันเสียมารยาทรู้ไหม ขอทางหน่อยสิ เดี๋ยวเถอะ ถอยไปนะ ถอยไป เฮ้ย เลเนอร์อีกแล้วนะ อะไรของหมอนั่นกัน เป็นแค่ผู้ติดตามแท้ๆแต่มาวางท่าซะใหญ่โต เลเนอร์ นั่นจะทำให้เจ้าดูเป็นคนไม่ดีเอานะ ช่างสิ ยังไงก็เป็นหน้าที่ของข้า วินคือกษัตริย์องค์ถัดไป ดังนั้นต้องเป็นที่รักของประชาชน ส่วนข้าจะรับหน้าที่ที่ต้องโดนรังเกียจไปเอง แต่แบบนั้นมันก็ อนาคตของวินมาเกี่ยวพันกับอนาคตของข้ายังไงล่ะ หากไม่สามารถทำให้นายเป็นราชาผู้แสนวิเศษก็เดือดร้อนแย่สิ รู้สึกภูมิใจมาโดยตลอดที่ข้าได้เป็นผู้ติดตามของวิน <laughs> เพราะอย่างนั้นจะหน้าที่โดนรังเกียจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ทำได้หมดแหละนะ เอาสิ ข้าจะรับปากเจ้าว่าข้าจะเป็นราชาผู้แสนวิเศษ แล้วพอถึงตอนนั้นข้าจะมอบตำแหน่งสำคัญให้เจ้าเป็นรางวัลก็แล้วกัน <laughs> หุยดีใจจัง งั้นก็ไม่ต้องปวดหัวหางานทำแล้วสิ <laughs> จะรอลุ้นล่ะ จะรอลุ้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปประดับบ้านซะ ที่โชคดีที่สุดของเราซึ่งเกิดมาในฐานะผู้ติดตามก็คือ องค์ชายที่คอยรับใช้อยู่นั้นเขาจะเป็นคนดีแบบน่าเหลือเชื่อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นรูปแบบศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเขาเรียกกันว่าคุณไสยต้องห้ามในหมวดอาคมครับ ทันทีที่เข้าไปสู่ในร่างกายก็ถือว่าสายไปแล้ว โอกาสที่จะกลับสู่สภาพเดิมนั้น
ชั่วชีวิตนี้จะกลับไปเป็นผู้ชายไม่ได้อีก
โกหกนะ ต้องมีอะไรสักอย่างผิดพลาดแน่
วิน ใจเย็น
คำสาปที่แก้ไม่ได้น่ะ มันจะมีที่ไหนกัน
เขาจะมาโกหกไอ้เรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้อะไรหรอก ดังนั้นใจเย็นก่อนนะ ตระกูลเรามีท่านพี่อยู่ ดังนั้นก็ไม่ติดเรื่องผู้สืบทอดตระกูล คู่มั่นเองก็ไม่มี ดังนั้นคนอื่นก็คงไม่เดือดร้อนอะไร
มัวแต่ทำตัวชิวๆอยู่ได้ นี่เจ้าเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะ
ไม่ใช่สิ คือว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรหรอก จะอธิบายยังไงดีล่ะ คือพอยิ่งรู้ว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายแค่ไหน ก็มีแต่จะยิ่งผุดคิดขึ้นมาในหัวว่า ที่วินไม่ได้โดนคำสาปนั้น ช่างโชคดีเหลือเกิน วินคือตัวตนอันแสนสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์องค์ถัดไป ราชบริวารจะมาตายแทนก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหน ข้าออกจะภูมิใจที่สามารถปกป้องวินคนนั้นได้
องค์ชายวินอาจจะแข็งแกร่งทำได้ทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว การคุ้มกันจากพวกเราคงไม่จำเป็นเลยนะครับ <laughs> โชคดีจังที่วินปลอดภัย ทำไมถึงได้ให้ความสำคัญกับข้ามากกว่าตัวเองอย่างนี้เสมอเลยล่ะ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้อยู่ตลอดเลย